สวัสดีครับทุกคน มาอยู่กับไทเกอร์ครับ ใบพลูนะครับกำลังหยอกกันอยู่เลย วันนี้อากาศครึ้มมากไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้ว ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับเป็นเดือนแล้วที่หายไป นี่ก็กลับมา อย่าลืมติดตามกันบ้างนะครับก็กำลังเริ่ม พยายามอยู่ วันนี้อากาศครึ้มนะครับถ้าฝนตกยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วทำอะไรอยู่ลูก ขับรถก็ระวังระวังกันด้วยนะครับ ไปไหนมาเนี่ย เมื่อคืนนี้วิ่งกันบนหลังคา ทำไมไทเกอร์ทำไมถึงไปวิ่งบนหลังคา นี่แฟนเหรอ อืมไทเกอร์ นี่ใบพลูสวัสดีสวัสดีครับหน่อยไว้สวัสดีค่ะ ใบพลูครับ ใบพลูเป็นผู้หญิงน้องหมา ครึ้มมากเลย แต่ก็ไม่ได้ครึ้มเท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่ยังมีครึ้มมากกว่านี้อีก บ้านยังไม่ได้ จัดไม่ได้อะไรเลย เนี่ยครับสภาพบ้าน ตามบ้านนอก ไปดู ไก่ไข่กัน ไม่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 กลัวหนู สองสี่หก แปดฟอง ตกใจเลยเออเอาเฮ้ย เอาพอดิง นี่พอดิงพอดิงยุงคังมังดองเนี่ย มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าดมเลย <laughs> โอ้ พอดิง ไปไหนมาหนู พอดิงยุงคังวังดองฮะตัวใหญ่ เนี่ย พอดิงยุงคังวังดอง ไปไหนมาหนูไปไหนมา ฮึไปไหนมา เมื่อคืนกินข้าวที่นี่ด้วยนะเมื่อคืนนะเราอะ อ้าวเฮ้ย มาขอบคุณก่อนดิ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ให้ขอบคุณกันบ้างเดี๋ยวครับอุตส่าห์เอาข้าวให้กิน โอ้โห ไปเอาปืนมาดิไปใบพลูไปเอาปืนมา ไปเอาปืนมาหนูไปเอาปืนมา ไปยิงไงพอดีเงี้ย กินแล้วมึงนักเลงไหม พอดียุงคังวังดองครับหมา ข้างบ้าน ชอบมาเล่นด้วย สีเหมือนกันเด้เลยแต่อีกตัวนึงเป็นตัวเมียตัวเด็กตัวเล็กตัวเมียตัวใหญ่ตัวผู้ น่ารักครับหมาตัวนี้ <laughs> พอก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายไว้ถ่ายคลิปอื่นด้วย เปิด หัวกันไปก่อน สัตว์โลกน่ารักนะครับ อืม นิสัยดีมากเลย พูดจารู้เรื่องด้วย แค่มีหมาที่บ้านก็ ดูแลเขาดีๆด้วยนะครับ เขาเป็นเพื่อนเราได้ เฝ้าบ้านให้เราได้ ครับยังไงก็ ไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวปิดด้วย ปิดด้วยพะดิงดีกว่าพะดิง